ใจไหมครับ จะสู้ไหมครับคุณพอครับ
ขอโทษครับพี่ โทษครับ โทษครับ
คุณแม่จ๋าขออนุญาตสอบถามนะครับคุณแม่ไปไงมาไงครับถึงมาอยู่ตรงนี้กับดิไอคอนได้ฮะ
ก็ลูกๆอะค่ะ
เขาแนะนำชวนกันมา
ค่ะ
แล้วเราลงทุนไปเท่าไหร่ครับคุณแม่
แนะนำ สองแสนห้า
สองแสนห้านี่
แล้วต่อก็ตอนแรกแถมจะไปเอาบ้านแม่เป็นเป็นห้องแถวอะลูกเส้นสองสี่ยายจะยกบ้านยาวเลย ก็จะไปทำโรงงาน
โรงเรียน
ก็โรงเรียนสอน
อืม
ก็เลยยังทำไม่ทัน <laughs> ขายไม่ได้เลยก็ตอนแรก เอ๊ะ รีสอร์ทเราก็ดีแล้วเนาะ ร้านหมูกระทะเราก็ขายวันละสองสามหมื่น แล้วก็ร้านอาหารตามสั่งกลางวันเราขายไม่ได้หยุดเลยลูกน้องห้าหกคน แล้วเราบอกหาธุรกิจอย่างอื่นทำอีกไหม อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นคนจะชอบต่อยอดอะไรอย่างเงี้ย
รู้จักไหมฮะบอสพอลดิไอคอนอะไรเงี้ยรู้จักไหมฮะ
เขาไปบ้านเราใช่ไหมลูก ใครอ่ะ
อาจารย์บี
อ่า
แม่ฟังแม่ฟังบอสสวยทุกเช้าที่แม่หนูเปิดวิทยุให้แม่ฟัง
<laughs> ใช่
แล้วเราตกลงกันแล้ว
ใจไหมครับคุณพอครับ
เราคุยกันแล้ว เราคุยกันแล้ว
คุณยายก็เลิกกิจการทุกอย่าง ไม่สบายโดยเป็นมะเร็งหนัก ครั้งแรกเป็นเต้านม เป็นเต้านมเสร็จ แล้วก็ผ่าอาจารย์หมอคนนี้ไม่ผ่าให้ อาจารย์หมอ ไม่ผ่าให้ ทีนี้ก็มาอีกปี เข้าปีที่สาม มาขึ้นก้อนใหม่อีก ก็มาผ่า มาผ่าอีก ทีนี้ก็มาทำงานหนัก มาเปิดร้านอาหารเงินก็เสีย ทำทุกอย่าง ทีนี้มาทำงานหนัก เลยทรุดหนักเลยลูก
ครับ
ยายเป็นคนขยันไง
ฮะแล้วแล้วเงินที่ลงทุนไปก้อนนี้เนี่ยมันเป็นเงินที่เราจะต้องเตรียมตัวไปรักษาตัวเองด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ ก็มีก้อนนั้นแหละลูกเอ้ย
คุณพอตกใจไหมครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ใจเย็นใจ ใจเย็น
ตกใจไหมครับ จะสู้ไหมครับคุณพอครับ
โอ้คืนเงินแม่มั่งเหอะ แม่ไม่มียาค่ารักษา ไม่มีเงินรักษาตัวเองไง ก็วันนี้หมอก็บอกจะเอาเข็มละแสน เขาบอกก็กลัวคุณยายไม่ไหว